รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณนายจ่ายตลาดมาแล้วจ้า คุณนายจ่ายตลาดวันนี้นะคะอาตุ๋ยจะพามาลุยนนทบุรี มาขี่สามล้อถีบชมความอลังการมหาวิหารแบบจีน แล้วก็มาชิมของอร่อยเด็ดของเมืองนนท์พร้อมแล้วก็ไปจ่ายตลาดกับคุณนายและอาตุ๋ยกันเลยค่ะ มันก็ทางเดิมอ่ะ เวียนเวียนหัวแล้วนะ วนสามรอบ โอ้ยคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ทุกวันพฤหัสแบบนี้นะคะ นี่ก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะคะ พบกับคุณนายจ่ายตลาดค่ะ นัดกันเลยนะคะที่ Modern Nine ที วี เก้าโมงครึ่งนะคะอาตุ๋ยก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณนายเจ้าถิ่นในแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้ววันนี้คุณนายแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือคุณนายอังคณาพุทธิวินยูค่ะภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะอาตุยนัดกับคุณนายไว้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งคุณพี่ก็พาตุยวนหอนาฬิกาสามรอบแล้วก็จะเจอคุณนาย แล้วก็ไม่เจอสักทีอาว่าเราให้คันอื่นนำทางเราดีไหมคุณพี่ รู้จักบ้านคุณนายอังคณาไหมคะ
อ๋อรู้จักดีครับ
ต้องวนกี่รอบคะ
ก็วนสักรอบเดียวก็พอครับผม
ยังต้องวนอีกโอเคค่ะงั้นนำไปหน่อยนะคะไปกันค่ะอ่ะคุณพี่ขึ้นเลยค่ะคุณพี่คุณพี่ต้องมาก่อนไหมถึงแล้วเหรอคะ
นะครับบ้านคุณนายครับ
แหมวนตั้งนานคุณพี่เออมาพบคุณนายอังคณาค่ะ
เชิญครับ
เชิญนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับผม
นายอังคณาสวัสดีค่ะคุณนายอังคณาพุทธิวินยูนะคะภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ทางรายการของเราต้องรบกวนคุณนายนะคะพาไปดูของดีจังหวัดนนทบุรีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ขอรบกวนสักหนึ่งมือค่ะ
ของที่นนท์เยอะมากตลาดท่าน้ำนนท์ค่ะ
โอ้โห
ก่อนจะไปท่าน้ำนนท์พี่จะพาไปเที่ยวพระราชวังต้องห้าม
เออ
ประเทศจีน
ทางรายการของเราอาจจะไม่ได้ดีลกับสายการบินเอาไว้
ไม่เป็นไรค่ะพี่พาไปได้นะคะค่ะพี่ยินดีพาทั้งคณะไปได้เลยนะคะ
คุณนายจะเลี้ยงตั๋วเรือบิน จริงๆแล้วอะค่ะ คุณนายคะเออคือเราต้องการจะไปดูวิถีของแต่ละจังหวัดนะคะครั้นว่าเราจะไปถึงดูของประเทศจีนมันก็มันก็ไม่ถูก
อือหือ
เอางี้เดี๋ยวพี่เฉลยนะคะ
ต้องค่ะ
เดี๋ยวอาตุ๋ยงง พระราชวังต้องห้ามของจีนมีในนนทบุรีนะคะ
ที่อยู่ในนนท์
ค่ะ วัดเล่งนยี่สองนะคะ อยู่ที่บางบัวทองนี่เองค่ะ เราจำลองมาจากพระราชวังต้องห้ามของนครปักกิ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปนะคะ เดี๋ยวจะงงมากตกใจ ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เราไปได้รถบัสของเรานะคะ
รถบัสด้วย
อ่ะเอ๊ะ มากไปไหมคะ เอา เอารถตู้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตกใจใหญ่เลย
ค่ะ โอ้โห สวยงามอลังการจริงๆด้วยค่ะ
ที่นี่ขึ้นชื่อที่สุดนะคะ ก็คือแก้ชง
อ๋อ มาแก้ชง
ค่ะแก้ชงค่ะ ปีนี้ปีไหนชง
ปีมะเสง
มาเสง
ปีวอก ปีกุล แล้วก็ปีขานค่ะ
คุณ ค่ะ โอ้สี่ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณอาตุ๋ยปีอะไรคะ
สี่ปี อาตุยชงไปเรียบร้อยแล้วค่ะมาโรงค่ะ
อ๋อ เหรอคะ โอ้ งูใหญ่
เพิ่งอายุยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อค่ะ โอ้ย เท่าลูกสาวเลยนะคะมาลงเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ งั้นสามหกก็ได้ค่ะ
<laughs>
ก่อนจะถอดรองเท้าขึ้นไปบนวัดนะคะ
ค่ะ
ใครที่แต่งตัวเสื้อสายเดี่ยวนุ่งสั้นเหนือเข่า
เขามีผ้าถุงให้เช่าค่ะ
และจะมานี่
ให้ยืม
คลุมค่ะ
ค่ะ นะคะ ขึ้นไป
ถ้าใครใส่เสื้อสายเดี่ยวนี่ มีอิทธิฤทธิ์เลยนะจ๊ะ
<laughs> <laughs>
อันนี้เป็นวิหารกวนอิมหนึ่งพันมือนะคะ
ค่ะ
จะเป็นไม้สักทองทั้งต้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
จากองค์ของท่านนี่คือ
ใช่ค่ะทั้งทั้ง
ค่ะ
คือต้นเดียว
ต้นเลยค่ะต้น
ต้นเดียว
อะฮะ
เดียวค่ะ
ค่ะ
ในเอเชียก็คือเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่เลย
สิงคโปร์ไม่มีใหญ่
ใช่
ค่ะใช่
กว่าองค์
เลยใช่มัน
ไม่มีใหญ่
นี้
ไม่มีค่ะ
กว่าองค์
ใครไปนมัสการสักการะที่ประเทศอื่น เห็นองค์ใหญ่แล้ว
ค่ะ
จงรู้ไว้เถอะว่านนทบุรีมีใหญ่ที่สุดในเอเชีย
นนทบุรีใหญ่ที่สุดค่ะ กลางนี้นะคะ
มาเมืองนนท์ทั้งทีอะค่ะ นอกจากจะมาวัดเล่งเน่ยยี่แล้วสวนทุเรียนก็น่าจะเด็ดนะคะ
อ๋อ ค่ะทุเรียนนนท์นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณตุ๋ยไปนะคะ
ไปถึงสวนเลยนะคะ
ไปที่สวนเลยค่ะ เป็นสวนที่ตอนนี้เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์แล้วที่รอดจากน้ำท่วมนะคะ
ไปกินทุเรียนกันให้เปรมเลยนะพวกเรา นี่ ฐานะดีเดี๋ยวเลี้ยงเอง
น่าแน่ใจนะคะ
สบายอยู่แล้วค่ะทุเรียนลูกสองลูกสิบลูกเลี้ยงเพื่อนๆสบายค่ะ
เหมาได้เลยใช่ไหมคะอ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะ อาตุ๋ยอยากจะจองทุเรียน
จองยังไงคะ
จะเอาเยอะไหมคะ
สักสิบยี่สิบลูกยี่สิบไปเลยดีกว่าก็จะได้กินกันเต็มที่สบายๆ
อ่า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 เดี๋ยวบอกบอกที่ลูกเท่าไหร่ บอกเลย
ก็ถ้าหมอนทองก็ลูกละไม่กี่พันค่ะ ถ้าก้านยาวก็ลูกเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
เอาเอากี่ลูกคะ
ยี่สิบลูกหมื่น
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ลูกละค่ะ
เออลูกละหมื่นคือลูกเท่านี้เหรอคะพี่คะ
<chuckles>
อ๋อไม่ใหญ่ก้านยาวจะไม่ใหญ่ประมาณสามโลถึงสี่โลนะคะ
ลูกเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ อืม
เออเออเออ
<chuckles>
ที่บ้านเหม็นทุเรียนเป็นความดันด้วยอะค่ะ
เอาไง อ๋อเริ่ม เริ่มเหม็นแล้วใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เป็นความดันสูงค่ะ นี่บุญรักษานะคะคุณผู้ชมที่เรามาสวนป้าต้อยตอนนี้ยังไม่มีทุเรียนออกเพราะถ้าออกหิวขนาดนี้หมดกันเป็นแสนเป็นล้านนะคะกินกันคนละสิบลูกแล้วเราจะได้กินทุเรียนเมืองนนท์กันช่วงหน้าไหนเดือนอะไรคะ
ประมาณเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาค่ะ
อ๋อก็อีกตั้งหลายเดือนอาก็เก็บสะสมทุนทรัพย์ไปก่อนเดี๋ยวรบกวนคุณนายนะคะพาไปจ่ายตลาด
เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะคะ
ตลาดท่าน้ำนนท์
เราไปซื้อของสดมาทำอาหารดีไหมคะ
กับข้าวตอนสุดท้าย
ใช่ค่ะ ดีไหมคะเดี๋ยวเราจะทำทอดมันหนอกกะลา
ดีค่ะ ไปกันนะคะป้าต้อยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะไปค่ะ ได้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
พฤษภานะป้าต้อย